ก็อันนั้นก็ชอบแต่ขนมสับปะรดก็ชอบ
เอาล่ะนะครับเพราะฉะนั้นดูเหมือนว่า
ความจริงแบบอร่อยทุกอย่าง
เฮ้ยอร่อยต้องบอกก่อนเลยว่าวันนี้มีผู้ช่วย
ค่ะ
นะครับนะ
ก็นี่ไงผู้ช่วยเบล
ใช่ครับ
มีหนึ่งคน
เชฟไม่ต้องเชฟไม่ต้อง
นี่ เชฟไม่ต้องเหรอเชฟยืนรอตรงนี้เนี่ย
ไม่เป็นไรครับ
โอ้ เดี๋ยว เขาแค่กำลังจะทำขนม คุณนี่ให้กำลังใจเหมือนเขาจะไปปีนหน้าผาหรือสักอย่าง
ไม่ต้องใส่พี่ไม่ได้ทำ คอยให้กำลังใจ
โอเค
นี่เอางี้เดี๋ยวให้เชฟเขาขึ้นมาเหมือนแบบว่า